สวัสดีจ้า แม่มสินจ้า แม่มสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีสองห้าหกสามราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากปัจจัยสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงระดับต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์จากการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเฟดซึ่งเฟดส่งสัญญาณจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามในช่วงวันในช่วงกลางวันนะคะราคาทองคำได้เริ่มมีแรงเทขายออกมา ในขณะที่นักลงทุนจับตาทิศทางการเมืองญี่ปุ่นหลังจากนายชินโซอาเบะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นโดยพรรค แอล พี ดี มีแผนที่จะแถลงรายละเอียดในที่ประชุมสภาสมัยสามัญโดยคาดว่าจะมีการเลือกตั้งประธานพรรคในวันที่ สิบห้า กันยายนและจัดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งอาจส่งผลต่อค่าเงินเยนดัชนีดอลลาร์สหรัฐได้ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะปรับตัวลงโดยทองคำมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และแนวต้านต่อไปที่ สองพัน ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เป็นแนวรับถัดไปอันนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์ไว้นะคะแม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีสองห้าหกสามราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกสามนะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมดสองครั้งราคาครั้งที่สองเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีสองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปี สองห้าหกสาม ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีสองห้าหกสามแม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ราคาก็คงที่นะคะ ในช่วงก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะ แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงราคาที่เปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยมาทักทายกับแม่สินได้นะคะ บางคำถามนะคะ แม่สินก็อาจจะพอมีข้อมูลที่จะตอบนะคะ แต่ว่าบางคำถามแม่สินก็ อาจจะไม่มีข้อมูลให้นะคะ ก็ต้องบอกตามตรงนะคะ ว่าบางคำถามแม่สินก็อาจจะไม่มีข้อมูลให้นะคะ แต่ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน แม่สินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ